นอนฉัน เดี๋ยวฉันจะนอนตรงนี้นะ ฉันนอนแล้ว ฉันนอนแล้ว
จะได้นอนไหม คิดว่าจะได้นอนหรือเปล่าวันนี้
เธอลงไปอยู่ข้างล่างเลย เธอลงไปอยู่ข้างล่างอย่าขึ้นมาข้างบน เออ ถูกต้อง ฉันขอเพลงมา
สงสัยจะไม่ได้นอนแน่เลยคืนนี้
นอนนอน โอ้โห โอ้ เขาจะครับ
ปิดตาปิดตาปิดตาไว้เออ
ไม่ใช่เอกันอีกัน อีกัน เอ
เอ้ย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 โอ้โหต
เฮ้ย ตดทำไม
ดแตกอีก ลุกวะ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 เอ้ยเอ้ยทับทับทับขาหลัง ขาหลังขาหลัง นี่ยังไม่ค่อยรู้ขาหลังเท่าไหร่ โอ้โห กล่อมให้เด็กนอน เด็กไม่นอนนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าเด็กป่วนแทน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องงามตากับพ่อน้อยด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งติดตามในช่องงามโชคแฟมิลี่ด้วยนะคะ ดูก็อ้ออ้ออ้อ
เฮ้ยอย่าเหยียบสิ
ไอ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  งามตาจอมป่วน เออนะคะ ดูตัวเขากับพ่อสิแบบ คนละไซส์กันเลยอะ100 โลกับ
เอ้ย
10 กว่าโล
ขาก็
ไปทำกล้องพ่อ รู้ด้วยนะ
ขาก็ขาก็
กบกบกบถ้ากบถ้ากบ
ขากล้องขากล้อง
กอดเอาแม่วาดเลยกอดเอาแม่วาดเลย กอดเอาแม่เลย พ่อน้อยแย่งเอาแม่แล้วนั่น พ่อน้อยแย่งเอาแม่วาดแล้วเอ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วเบื้องหน้าเครียดเลย เบื้องหน้าเครียดแล้ว กอดเอาแม่วาดเลย กอดแม่วาดเลยนี่พ่อน้อยแย่งเอาแม่วาดแล้ว แย่งเอาแม่วาดแล้ว ทำหน้าเครียดเลยทำหน้าแบบหน้าโกรธแล้วงอนแล้ว งอนแล้วงอนแล้ว
ตีดัก
เป็นกำลังใจให้น้องงามตาด้วยนะคะ
ไม่นอนหรอกทุกคน
เอ้ยสายหัวด้วย นอนหลับฝันดีนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามค่ะ
อุ้ย ขากล้องขากล้องดิ
Good night ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าดึง อย่าดึง โอ้ จะดึงขากล้องไปทำไมเนี่ยฮะเพราะตัง
ใส่หัวใหม่งามตาไปเร็ว ทำดกเด็กใหม่เร็วๆ ติกระเด็นเลยเนาะมันไส้เนาะ พ่อจะรักหนูไหมเออนะ พ่อรักหมาเหรอ พ่อรักหมากว่าหนูไม่ได้นะ ชวนเพื่อนขี้แตกเลยละ
ทีหลังก็ นี่ฉันตีหัวเลยนี่ฉันตีหัวเลย ฉันตีหัวเลย อ๋อ อ๋อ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 ใครขาหลังกันวะอ๋อเหยียบขาไป โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ขาหลัง โอ้ขาหลัง โอ้ขาหลังเฮ้ย อย่าขาหลังดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขาหลังได้ไงวะเฮ้ยขี้โกงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีหลังด้วย ทีหลังด้วย น้องหมอยอ เดี๋ยวดู นะ อ้อ เจ็บ สระน้องตองแต่ง เพิ่มพลศักดิ์ทองแสง สระน้องตองแต่ง โอ้ย ฉันอุ้มเธอไม่ได้หรอก เธอน่ะตัวใหญ่เกิน ฉันอุ้มได้แต่ เจ้านมสด ไม่ต้องมาจูบเขาหรอก ไม่ต้องมาจับหน้าเขาเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาจับหน้าเขา
เออเออเออ เครียดแล้วเครียดแล้ว
โอ้อยากให้พ่ออุ้มเหรอคะ โอ้อุ้มไม่ไหวหรอกค่ะอย่างนี้ โอ้ย อุ้มไม่ไหวหรอก มันวนเวียนไปทางหลังเห็นยังวะ
โอ้
อิจฉาแล้วสิ อิจฉาเขาแล้วสิ เฮ้ยขากล้อง ขากล้อง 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 อย่าเตะขาหลังฉันสิ อย่าเตะขาหลังฉันสิ รู้ขากล้องอย่างนั้นเนี่ย เราลองตองแต่ง ต้นสักทองแสง เราลองตองแต่ง โอ๊ยพักดีกว่า ผมชื่อนมสด ผมชื่อนมสดผมจะไปนอนก่อนนะครับ FC นมสดไปนอนก่อนลูกไป
มาแล้วมาแล้ว
เข้าที่เลยลูก เข้าที่
นมสดเมาเนาะ
เมา
ไอตื่นเต้นมองไอตัวสัตว์ได้กี่
ไปนมสด
มามา โอ้เลย หนูทำอะไรของหนูเนี่ย ฮะ เดินหาที่นอนเหรอลูก เดินหาที่หลับที่นอน อืม